กราบสวัสดีนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ใครที่มีเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ตราแผ่นดินนะครับ เก่าๆรุ่นนี้นะครับ ผมยินดีรับซื้อให้นะครับ ในราคา ห้าหมื่น นะครับ ทุกคนทุกท่านฟังไม่ผิดนะครับ ในราคา ห้าหมื่น เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันคร่าวๆสำหรับเหรียญนี้กันก่อนนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ เป็นบล็อกพระเศียรเล็กนะครับผม จะมีข้อความในฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับ ว่าภูมิพลอดุลยเดชแล้วก็ขวามือนะครับ ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหลังนี้ที่สำคัญเลยนะครับ ให้ทุกคนทุกท่านดูที่ด้านหลังนะครับ นี่ต้องมีคำว่ารัฐบาลไทย แล้วก็ปี สองพันห้าร้อย ชนิดราคา ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์เนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันอยู่สองบล็อกนะครับ บล็อกที่ผมได้นำมาเสนอให้กับเพื่อน เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านดูเนี่ย จะเป็นในส่วนของบล็อกตัวหนังสือหนานะครับ แล้วบล็อกบางเป็นอย่างไรนะครับ ให้ทุกคนทุกท่านนะครับ ดูที่นะครับ มุมบนนะครับ ทางหน้าจอเรานะครับ ที่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ให้ทุกคนทุกท่านนะครับ ลองเปรียบเทียบดูช้าๆชัดๆนะครับ ผม สังเกตจุดสังเกตง่ายๆเลยนะครับ ข้อความนะครับ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือนะครับจะเล็กนะครับ แล้วก็จะมีระยะช่องไฟนะครับที่ห่างกันนะครับ ส่วนบล็อกนะครับที่เป็นตัวหนาเนี่ยเห็นไหมมันจะติดกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับขีดนะครับ เห็นไหมครับ ขีดตรงพอพานนะครับ ส่วนบล็อกบล็อกบล็อกหนานะครับ มันจะลงตรงหางพอนะครับ ส่วนบล็อกบางนะครับ จะลงตรงกลางพอนะครับ พอมีใครที่สังเกตแล้วเข้าใจบ้างนะครับ ถ้าใครสังเกตแล้วเข้าใจนะครับ รบกวนช่วยคอมเมนต์บอกทางช่องเราหน่อยนะครับ นะครับ ไม่ใช่เหรียญทั่วไปที่เราจะรับซื้อนะครับ ถ้าเป็นเหรียญแบบนี้นะครับ ปกติทั่วไปเนี่ย ราคาเขาจะอาจจะยังไม่มีนะครับ จะไม่แพงนะครับผม แต่ถ้าคุณไปเจอในส่วนของเหรียญที่ผมขึ้นภาพไว้ให้ดูเนี่ย แล้วอธิบายไปข้างต้นแล้วนะครับ ผลปรากฏว่านะครับ มีลักษณะตรงตามที่ผมได้พูดไว้ณข้างต้นทุกประการเลยเนี่ย สามารถส่งขายได้ทันทีนะครับ เดี๋ยวถ้าเป็นเหรียญทั่วไปอย่างเหรียญเนี้ย คุณอย่าเพิ่งส่งมาขายนะครับ เพราะว่านะครับจะยังไม่มีราคารับซื้อนะครับ ในตลาดนักสะสมเท่าไหร่นะครับ หรือก็คือนะครับ ยังไม่มีราคาในตลาดนักสะสมที่มันแพงเวอร์วังอลังการนะครับผม ส่วนใครที่มีเหรียญในส่วนของบล็อกตัวหนังสือบาง สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับ ปี สองพันห้าร้อย นะครับ โอเค โอเค นี่ก็จะเป็นข้อมูลนะครับที่ผมนะครับ ได้นำเสนอกับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ จะได้แจ้งเตือนนะครับ ว่าทางช่องเรานะครับ อัพอัพคลิปลงมาแล้วนะครับ จะได้ไม่พลาดโอกาสในการซื้อขายเหรียญกับทางช่องผมนั่นเองนะครับ ในวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ